ขายของตามปกติจ้า อะไรเหรอลูก โตขึ้นหนูค่อยช่วยอาทำนะคะ ย่างค่ะ ลูกชิ้นแท้ได้นี่ โลละร้อย แซ่บๆนำกัน ดึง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 น่าทาน อารมณ์ดีเถอะเนาะลูก ฉ่ำๆไปเลย ย่างลูกชิ้นแล้วเราก็สิย่างไก่เนาะ หาเงินวนไป หืม ย่างท้าลูกค้าค่ะ เดี๋ยวลูกค้าก็มาซื้อเอง แม่ค้าเริ่มสิมาแล้ว ฝนก็ตกดี ตกได้ตกดี ตกอยู่เบิดมื้อโคตรแต่เช้าเด้นี่ อะไรคะลูก อะไรล่ะคะ อะไรคะ สวัสดีค่ะทุกคนก่อนอ่ะตุ๊จ้าสวยๆหน่อยค่ะ จ้า จ้า เอฟ ซี สวยๆหน่อยค่ะ จ้า โว้ย แน่ๆสวัสดีค่ะอ่ะตบมือหนึ่งครั้งให้ดูหน่อย กินโกโก้ได้นะคะจังว่ามอมแมม เสื้อผ้านะกินโกโก้ อาขายน้ำละจังได้ ขออากินน้ำโกโก้เนาะ แน่แน่ มา มาเพิ่นละวะ ขอกินก็เป็นได้ค่ะคุณมื้อนี้ เออลืมบอกนะน้อยก็น้อยก็จำวันเกิดอีน้องบ่ได้เนาะเพิ่นเข้าโรงพยาบาล ยานี่วันที่สิบเก้า Happy birthday to you ปุ๊บปุ๊บ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ตบมือหน่อยรัวๆหน่อย หนึ่งขวบแล้วค่ะ <coughs> เลี้ยงไปเลี้ยงมากกะขวบหนึ่งละตัวนี้ เลี้ยงไปเลี้ยงมากกะใหญ่แล้ว หนูโตเป็นสาวแล้ว เดี๋ยวอายย่างลูกชิ้นก่อน อ่าอย่าจองอ่ะเดี๋ยวอาไปเฮ็ดให้กิน เดี๋ยวลูกชิ้นเราจะไหม้นะคะ อืม อารมณ์ดีอยู่เบิดมือเบิดเย็น อันนี้มันเป็นเนื้อเนาะก้อนใหญ่อันนี้ลูกชิ้น หมูมันเป็นหมูแท้ก็เลยตอนหน่อย ที่จริงมันตอนใหญ่ อันบ่แท้มีอยู่ เอามาสองแบบเลยแต่ลูกค้าสิมัก แต่น้อยซิมเบิ่งแล้วตัวนี้แซ่บกว่ามันสิคือจั่งอยู่หน้าโลตัสเลยแหม ก็แล้วแต่ให้ลูกค้าเลือกเนาะ ใส่กิน อือถ้าเบิ่งแล้วอีน้องมันจะขอ อร่อย อืม อร่อยมีเก่าหกเหลี่ยมแล้ว โลละร้อยเนาะถ้าซื้อมาเสียบขาย แต่ส่วนมากกินไปแล้ว กำไรกินไปแล้ว อร่อย ย่างไก่ขายนะคะ ของอาจจะแม่นหลาย จ้า ฉ่ำๆไปเลยค่ะ ฉ่ำๆหมูย่างไปเลยไก่ย่างไปเลยค่ะ ย่างเสร็จเราก็จะเอาไปให้แม่ขายนะคะ เพราะเราแผนกย่าง นี่นางลูก ลูกกินระเบิดระบอ อุ้ยกินระเบิดแล้ว อะไร คะ ขออีกบอก
ผู้ใดให้วะ
คนน้อย ย้อยอยากกินลูกชิ้นอีกเพิ่ม
โมงกว่า